ดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพ้อกันคือเก่า ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสเด้อพี่น้องยังอยู่บ้านหนองทรายคือเก่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พุ่นละเสาร์อาทิตย์พุ่นละจังสิเมื่อจักสิเมื่อเสาร์หรืออาทิตย์ยังบ่ทันรู้ พี่น้องมื้อนี้แม่ครัวบ้านนอกตื่นมาแต่เช้าได้ใส่บาตรใส่หยังเนาะ สิมาก้อยหน่อไม้ นำพี่น้อง ซุปก็บ่อยากแล้วอยากกินก้อยบาดนี้เนาะได้หน่อไม้มาหลายก็เลยสิก้อยเนาะพี่น้องไปค่ะไปก้อยนำกันพี่น้อง ก้อยนำกันนะบาดนี้เนาะ เดี๋ยว หาเครื่องปรุงก่อนพี่น้อง ใส่แนวแซ่บนะพี่น้องเนาะ ใส่มะนาว ก้อยใส่บักนาวด้วยพี่น้องเด้อ ใส่มะนาวจักหน่อย ใส่อันนี้
แพลวมีไหมผักแพรว
บ่
บ่ใส่
อันก้อยเด้ เออย่างมันบ่เข้ากัน มาเช้านี่ซุปหน่อไม้ลืมเอาผักแพรวใส่ เออ มาแรงมาแรงจังซุป ใส่ปลาแดกเนาะค่ะพี่น้องปลาแดกปรุงค่ะพี่น้องจ้ะ คน เนาะ ใส่บักพริก ใส่พริก ที่เผ็ดๆเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ผักถั่ว ล่น ข้นข้นนะคะพี่น้อง ใส่ต้นหอม ผักสะระแหน่ใบมะกรูด ผักชีใบเลื่อย เนาะพี่น้องใส่เข้าไป แต่ถ้าอันคนกรุงเทพเพิ่นก็สิใส่บักนาวลงไปเนาะซุป เพิ่นก็เอิ้นซุปแต่ว่า ถ้าใส่บักนาวลงไปอ่ะ มีแต่ก้อยทานสถานเดียวเด้อพี่น้องเด้อ พวก ลาบพวกหยังคือกัน ค่ะเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง จานงามมาใส่บาด ใส่มักใส่จานแบบ เสือ พี่น้อง
ใส่หลายว่าต้ม ต้มโต
บ่แม่นยางบ่
อืม
มันต้มบ่เป็นดอก
ต้มเอาไอ้ไข่ครึ่ง ครึ่ง
ต้มยางบักตูมก็ต้มแปดนาที
เอาน้ำเนี่ยน้ำให้มัน ต้มแค่ไข่ซ้ำเนี่ย
หืม
บ่ถ่วมไข่เบิด
อืม เอาค่ะพี่น้อง ใส่ใบ อันนี้ใบสะระแหน่เนาะค่ะเนาะ ใส่ได้หลายมันจะหอมพี่น้อง ซุปก้อยหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นตาแซ่บอยู่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากไปแล้วนะคะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ